โอ้ย ละน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไหล ละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล แจ่มนาผ้ามาเหลือใจตอนสิได้นกไก่ ห่าง ละบาดสิไปคนทางหนีเมื่อคนละกำบัดหาลำคะเลิกแล้วหัวใจเปลวห่วงพี่ชายคิดถึงอาย ผู้อยู่ไกลหนาวใน เอ้ย เอ้ยน้อง แล้วมาจะได้เก้าเรื่องภาษาท่านบันบอนตอนพระพุทธเจ้า สิลงใส่เจ้าทรงเวนเป็นสาเสื้อสร้างเผือกไพศาลบริวารบ่ท่านนับมากไม้หลายล้นมีนางสร้างมเหสีทั้งสีเป็นเทวียอดเยี่ยมเทียมข้างอยู่บ่วางสร้างหักสร้างเสมอเนตรดวงตาปรารถนาอยู่น้ำกันตั้งแต่ข้าวเป็นสร้าง ทำบุญสร้างกินทานบ่ประมาทชาติพระองค์เกิดแล้วได้มาใส่สวนกรรมมือหนึ่งนั้นสร้างใหญ่สัตว์ทันบริวารเป็นคืออยากขี่มือนำสร้างพญาสารเอาหยามาปั่นบันบอนให้บังอ่อนยอดสู้เมียสร้างสีนางส่วนมเหสีสร้างก็ดีใจสมซื่นผ้ากันกืนเหงื่อหยาบอกข้าข้างจะวางคอพ่อหอดน้องนางนาฏสุภัตราเมียพญาไพศาลมอมพนางก็เลยแขนมีหมอแดงกะน้องข้าคอแชน คัง เดนอว่าผัวสั่งโศกเศร้านางสร้างกังวมเหงาเบ้าต่อพี่พระพี่ไพศาลอยากอายบริวารนายผัวสั่งน้องผัวหากมังเมียนน้องบอกคล้องยังข้างแทนสุภัตราเกิดเชนก็เลยล้มเท้าตายไพศาลสร้างสัตว์ท่านกันโศกโลกมาเป็นจังสี่พญาสร้างได้หำฮอน จมเบาน้องนางพญาสร้างป่าอดขึ้นมาปากเบาพอได้สังคำสร้างซอกซ้ำดับชาติสูญเสียเมียพญาไพศาลได้เราตายเข้านั้นดับพระคันสูญเสียงว่าผัวสั่ง ทำโทษปรารถนาจองไว้ สินำใส่จองกรรมสร้างได้ตายชาตินั้นได้มาเกิดเป็นคนมาเป็นนางสุภัตราลูก